สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมอีกแล้วนะครับ Line Rangers นั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเล่นในโหมด Endless Mode กันนะ ซึ่งปกติเนี่ยผมไม่เคยเล่น Endless Mode ลง YouTube เลยนะครับครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูกันนะ เพราะผมแบบมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ ก็เลยแบบไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะแต่วันนี้ครับที่จะมาเล่นก็เพราะว่ามันมี quest หรือว่ามี mission ครับที่จะต้องเคลียร์ ให้ได้ 1 ล้านคะแนนนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับคลิปที่ผมเปิดกาชานะครับ ผมบอกผิดไปนะว่า 10 ล้านคะแนนนะครับพอดีมันน่าจะตาเบลอร์มากกว่าครับนับศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งนะ แต่ครั้งนี้มามองใหม่ทีเอ้ยมันล้านคะแนนนี่หว่านะครับแล้วก็ได้1ล้านเหรียญเลยง่ายมากๆนะครับแค่ล้านคะแนนเองนะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะ แค่เพื่อนๆแบบมีตัวค่อนข้างโหดนิดนึงอ่ะก็สู้ได้แล้วครับหรือว่าไม่ต้องโหดมากก็ได้นะแต่ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะก็คือแบบอาจจะต้องเอาตัวโล่ครับเอาไปดันมอนประมาณนั้นครับแล้วก็เอาตัวไกลยิงไกลๆอ่ะอย่างไอ้5ดาวก็มีครับ5ดาวตัวยิงไกลๆก็มีนะที่ผมเคยรีวิวไปก็จะเป็นไอ้อะไรวะ Pirate Hunt นะครับเอามาใช้ก็พอจะได้อยู่เพราะมันตัวนั้นมันทำ damage แรงมากๆนะครับ แล้วก็เอาตัวอะไรอะสายโล่ครับดันดันดันไปก็น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้มันถึงสุดๆกันดูนะครับว่าจะได้กี่คะแนนนะครับสำหรับโหมด Endless Mode นะก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าเพื่อนๆอย่า spoil คะแนนที่ผมได้ในการเล่นครั้งนี้นะครับไม่นั้นผมจะแบนหรือว่าบล็อกนะครับเพราะเนื่องจากผมอยากให้เพื่อนๆครับลุ้นไปด้วยกันครับไม่อยากให้แบบรู้คะแนนก่อนมันก็ไม่มีอะไรน่าลุ้นนะก็เลยทำให้แบบคนดูอื่นๆที่เข้ามาดูที่หลังเนี่ยมันแบบเสียอรรถรสในการรับชมไปนะฮะอันนี้คือเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าเม้นเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่คะแนนที่ผมได้ในครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเม้นกันเข้ามาได้นะก็จะใช้แบบ จะจัดเต็มอ่ะพูดง่ายๆนะครับซอสมาสเตอร์นินจามาด้วยนะ แล้วก็ทีม B ก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมว่าอันนี้แหละตัวยิงไกลๆครับเพราะมันจะได้โดน buff ของไอ้โคนี่นี่นะครับ โคนี่อ่างนะแล้วก็ตัวโล่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาลองดูผมก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเล่นได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเห็นคนอื่นเขาได้มากสุดแล้วได้27ล้านนะครับดูนะ มา ทำ quest ไปพร้อมกันครับ เพื่อนผมไม่ได้เอานะ ด่านนี้สุดเขาจะปรับใหม่ครับให้มันแบบยาวขึ้นนะจากแต่ก่อนสุดก็มันจะแคบกว่านี้นะครับ แบบนี้ครับไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องจะแรงขนาดไหนครับก็กระตุกนะครับถ้าเล่นไปถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับแล้วถ้าบางคนเนี่ยเครื่องไม่แรงมากนะครับโอกาสค้างมีสูงมากๆนะครับ แบบเล่นไปถึงเวฟสักประมาณ20เนี่ยเรียกมอนมาเยอะๆแล้วนะครับ แล้วก็ Ranger เราก็มีออกมาเยอะเรื่อยๆนะครับ คือบางเครื่องค้างเลยนะเห็นหลายคนพูดกันถึงนะ อันนี้มาถึง wave 7แล้วเนี่ยเร็วเหลือเกินนะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆแบบตัวยังไม่ค่อยโหดมากนะครับจะมาถึง จะตีกว่ามันจะตายก็ใช้เวลานิดนึงนะอยู่ที่ตัวเพื่อนๆด้วยนะ แต่ อันนี้ผมลองดูนะครับ แต่ผมว่าผมอาจจะเคลียร์ได้ไม่จบนะผมคาดว่านะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยเคลียร์จบเลยนะเพราะมันค่อนข้างยากนะครับ ช่วงหลังบอทมันจะใช้ไอเทมแบบ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็มอนก็โหดมากๆด้วยนะ อันนี้คือแบบเราผ่าน wave เร็วนะครับมันก็เลยแบบใช้ไอเทมรัวๆนะ ผมลองจุนโกะแล้วเรียบร้อยตายหมด ผมปล่อย auto ไปดีกว่านะ ไอเทมพัดเนี่ยพายุนะฮะผมโคตรเกลียดเลยนะครับเป็นไอเทมที่แบบ ช่วงนี้แบบมอนมันยังไม่ค่อยวิ่งเร็วนะถ้าวิ่งเร็วกว่านี้นะครับโอกาสแพ้สูงนะถ้าเราใช้ที่ไม่ทันนะครับ คือเวลามันพัดไปแล้วมันจะ stun เรานะก็คือแบบ กวาดเรียบนะ นี่ครับใช้ ไอ้พวกแบบไอเทมฟรีอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะถ้าแบบเรามีตัวชนแบบสายโล่ติด skill ก็ยังยื้อไว้ได้นะ แต่ถ้าเจอพัดเนี่ยอะไรก็ยื้อไม่อยู่นะครับหายหมด นำมาถึง wave ที่ 17 แล้วนะครับ ช่วงนี้มอนก็เริ่มไม่ออกแล้วนะหรือว่าออกอ่ะอ๋ออาจจะออกอยู่นะครับแต่คือมันตาย มันตายเองนะครับออกมาตาย ตอนนี้ก็เอายังไม่เลยล้านเหรอเนี่ยผมนึกว่าเลยล้านแล้วนะครับ แค่250,000รู้สึกว่าผมมีความรู้สึกว่าผมไปเล่น ID รองนะครับ wave แค่ประมาณแค่17ประมาณแค่17เองนะครับยังไม่ถึงขนาดนี้นะ แต้มจะเกือบล้านนะครับแต่ทำไมมาเล่นแบบ ID หลักทำไม นี่นะ ไอ้บ้าแม่ง มาเร็ว เมื่อกี้กำลังจะอธิบายครับแต่มันลืมใช้ไอเทมไปนะเพราะมันใช้ไอเทมพัดก็อย่างนี้แหละมอนมาเดินเรือช่วงนั้น ขอแก้ตัวอีกครั้งครับ อย่างว่าไม่ได้เล่นนานครับ ไอเทมโอ้โห ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราแบบยิ่งเล่นนานครับแต้มจะที่ได้จะเยอะขึ้นนะไม่เกี่ยวกับ wave ที่ผ่านเร็วนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกไปนะคือแบบ เอา ID ลองเล่นเนี่ยแค่ wave 17 เองนะแบบแต้มได้ประมาณ 800,000 ถึง 900,000 นะครับ แต่ผมเอา ID หลักเล่นเนี่ยก็คือแบบเมื่อกี้สังเกตนะครับก็คือได้แค่ 200,000 ประมาณ 200,000 เท่าไหร่อ่ะ 270,000 หรือเปล่า น่าใช่นะ แต่ไปถึง wave ตั้งเกือบ20เลยนะฮะ เหมือนมีความรู้สึกว่าถ้าเราแบบผ่านได้เร็วนะครับมันก็จะไม่ได้ คะแนนเหมือนแต่ก่อนนะสูงแต่ก่อนนะครับ เพราะแต่ก่อนรู้สึกว่าถ้าเราฆ่ามอนเนี่ยเราก็จะได้คะแนน นะ แต่ครั้งนี้มันไม่ค่อยจะได้นะครับ เหมือนกับมันนับเวลาซะมากกว่านะครับคะแนนของมันนะ เนี่ยฆ่ามอนตายเป็นฝูงเลยคะแนนไม่ขึ้นนะ อ่ะเริ่มขึ้นมาแล้ว มาลองดูกันนะ อันนี้ wave นี่ยังไม่ค่อยน่ากลัวมันจะไปเริ่มน่ากลัวตอน wave 20 กว่าๆนะ เกือบ20อ่ะนะ เพราะมันจะเดินไวครับ ช่วงนี้มอนก็ยังต้มเตี้ยมอยู่แต่ตีสเปซไกลอยู่นะไอตัวถางกระถางนะ เนี่ยชอบใช้เทมพัดเหลือเกินเนี่ย บอทนะครับไม่ เมื่อกี้ผมตายเพราะพัดนะเมื่อกี้นี้นะ แต่ครั้งนี้จะไม่ให้พลาด คือเล่นในโหมด Endless Mode นะมันจะรู้สึกว่าจะสุ่มไอเทมด้วยนะ คือแต่รอบมาใช้ไอเทมไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจังหวะเราดวงซวยเนี่ยเจอไอเทมพัดบ่อยๆ ก็โอกาสแพ้ก็จะมีสูงนะ แล้วก็ยิ่งเข้าไปเจอไอเทมช่วงใช้ไอเทมพัดช่วงประมาณ ท้ายๆหน่อย ประมาณสัก20บวกนี้นะครับ wave นะก็จะแบบ อาจจะแพ้นะอาจจะไปไม่ถึง stage สุดท้ายนะ หรือไปจนถึง wave สุดท้าย อันนี้สังเกตว่าแบบเริ่มจะ lag แล้วนะครับ เพราะ Ranger เราออกมาเป็นฝูงใหญ่แล้วนะ ถ้าเครื่องบางคนที่ไม่แรงนะครับ ถ้าเล่นมาถึงตรงนี้อาจจะค้างแล้วก็ได้นะครับ โอ้จุนโกะจะรอดไหมเนี่ยจุนโกะ โอ้โห แต่ผมมีความรู้สึกว่าแบบใช้ item ยิงจรวดไปนะหรือว่ายิง missile ไปอ่ะมันแรงเหลือเกินครับฆ่ามอนได้เป็นฝูงเลยนะ หรือว่ามอนพวกนี้เลือดอาจจะยังไม่เยอะหรือเปล่า อาจจะเยอะแค่บอสไม่รู้เหมือนกันนะแต่สกอร์แรงมากๆนะครับสำหรับ Endless Mode ผมเอาไอ้ทัวเจมา buff ด้วยนะครับ buff เลือด เผื่อจะ buff ให้จุนโกะนะเพราะว่ามัน buff ถึงนะครับรัศมีมันถึง ผมมาสังเกตทีเวลามัน buff เลือด อ๋อไม่ใช่นะครับ ถึงแค่จุนโกะนะตอนแรกนึกว่าถึงไอรอนมูนด้วย ครับถึงกับจุนโกะดีนะเพราะจุนโกะมันไม่โดนไอตัวโคนี่นะ skill ของโคนี่นะ ก็พอเลือดจุนโกะมันก็เยอะด้วยนะครับก็เลยมา buff นะแต่ถ้าไปเล่นไปถึงช่วงหลังๆเนี่ย ก็น่าจะมอนน่าจะตีตายอยู่ดีนะครับ ผมอยากรู้จริงๆนะว่าจุนโกะเนี่ยจะเทพไปอีกสักกี่เดือนนะครับ ให้ผมเดานะไม่น่าเกิน2 เดือนครับเดี๋ยวก็ ตกกระป๋องนะ เพราะตอนนี้มันยังถือว่าเป็นตัวที่เทพอยู่นะแบบ stat มันแบบก้าวกระโดดแบบหลายหลายเท่าตัวของ Ranger ที่ผ่านมานะ แต่อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวก็ ตกกระป๋อง นะ เผลอๆอีกไม่นานอาจซีซั่น3อาจจะมาแล้วก็ได้นะครับใครจะรู้นะ แหลกมากๆเลยนะครับ ผมอัดไปด้วยนะครับมันเลยแบบแหลกมากๆเลยนะ ปกติเล่นก็แหลกอยู่แล้วธรรมดานะครับ เนี่ยด่านนี้ผมเห็นบางคนแบบ ไม่ค่อยชอบเล่นกันนะก็เพราะแบบนี้นะ คือมันทำเอาเครื่องค้างเลยนะก็ ตอนนี้ผมเพิ่งมาสังเกตคะแนนนะครับได้ไป2.7 ล้านแล้วนะครับก็ผ่านภารกิจไปแล้วนะ แต่ตอนนี้เรามาเล่นให้ได้คะแนนสูงสุดนะฮะ ตามที่ผมบอกไปนะครับอย่า spoil คะแนนที่ผมได้แล้วกันนะฮะ แล้วท่านจะไม่เป็นอะไรนะ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ แต่จริงผมก็ ถือว่าผมเอาทำเอาใจคนที่แบบมาดูตอนหลังแล้วกันนะฮะ ผมนั่นเดี๋ยวแบบจะแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าลุ้นอะไรนะเพราะมันแบบ ยังไม่ค่อยผ่านเวฟนะครับ ก็คือมันยังเราสามารถชนะมันได้ครับถึงมันจะออกมาเป็นฝูงนี้ก็ตามนะครับ แต่ถือว่าจะเป็นเวฟหน้านะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีใช้ item ใหญ่ๆชุดหนึ่งนะครับสำหรับมอนนะ สำหรับฝั่งบอทนะ ก็รอดูกันไปนะครับตอนนี้6 ล้านแล้วนะ อ้าว โอ้ย โอ้โห รู้งี้ผมน่าใช้เทมไปก่อนนะไปหน้าเลยนะ เมื่อกี้ผมตายฝูงเบลเลอร์เลยเนี่ย เมื่อกี้ผมนั่นไปเลยครับสตันไปเลยนะ ไอ้ป้าเมื่อกี้ปล่อยให้ Ranger เราตายเป็นฝูงได้ไงเนี่ย ไอตัวนี้ผมไม่น่าเชื่อมัน splash ไกลมากๆเลยนะครับโอ้โหเกือบถึงโคนนี่ครับหรือว่าถึงก็ไม่รู้นะเพราะมัน น่าจะเกือบถึงนะแต่ไม่ถึงนะครับ คือ splash ไกลมากๆนะครับถึงไอรอนมูแน่ๆนะ โอ้ยบ้าเกือบแพ้ไปเมื่อกี้นี้นะ ก็เลยใช้เทมพัดคืนไปนะไม่นั้นไม่รอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้คะแนนสัก10 ล้านหรือเปล่า นะน่าจะได้นะ10 ล้านแล้วครับ11 ล้านแล้วนะ ช่วงนี้คะแนนจะก้าวกระโดดนะครับ เพราะไอ้เมื่อกี้สุดบอสหนูนะครับจะตายไปเป็นกลุ่มเบลเลอร์นะครับก็เลยก้าวกระโดดเลยนะ บอสหนูรู้สึกว่าจะอยู่ใน main stage ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไอสนามรถแข่งนะจำไม่ผิดใช่นะครับสนามรถแข่งนะ ก็คือแบบใกล้จะถึงสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะเป็น wave ที่25นะครับเป็น stage สุดท้ายนะ ถ้าผ่านสุดท้ายไปได้ก็คือผ่านนะครับ ก็คือเคลียร์ของ Endless Mode นะฮะ มาลองดู สังเกตนะครับ ผมมีจุนโกะนะครับตีแรงมากๆเลยนะครับดูนะตีมอนนะครับยังไม่เข้าเลยนะ เลือดมันไม่ลดเลยนะครับแต่ว่ามอนมันออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเลือดมอนนี่มันแบบเป็นหลายพันล้านแน่ๆครับเผลอๆอาจจะเป็นหมื่นล้านด้วยซ้ำนะ นี่ถ้าไม่มีตัวชนอย่างอัลต้าบาวนะครับ กับบัฟของโคนี่อาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะ ก็เรียก Ranger มาได้เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าตอนเมื่อกี้นี้ถ้าผมไม่ไปพลาดเมื่อกี้นี้นะก็น่าจะได้กลุ่มใหญ่กว่านี้นะเสียดาย ลองดูว่าไม่เป็นไรฮะ ไอเทมตอนนี้เราก็แค่ใช้ไปแค่อย่างเดียวนะ มันก็ต้องมาดูกันครับว่าผมจะกด item ทันหรือเปล่านะ เพราะถ้ากด item ไม่ทันนี่คือแบบจบเหมือนกันนะ นี่เอาแล้วนะ อ่ะกด freeze แม่งเลยนะครับ ไป ถ้าผมกดโล่เดี๋ยวมันจะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมานะครับ มันจะมาติดป้อมเราแล้วจะสู้ยาก wave นี้รู้สึกว่าจะถึง stage สุดท้ายแล้วนะครับ มีไอตัวนี้มานะครับ กล้องวงจรปิดครับเป็นตัวบอสนะ ชื่อมันขอข้ามไปแล้วกันนะ เฮ้ย มัน splash ไกลหรือเปล่าเนี่ย เสียวนะครับ มันเมื่อกี้มันตัวชนมันหายไปนะเสียว อย่างดีที่มันเดินไม่เร็วเหมือนบอสหนูนะมันนั้นเสร็จไปแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าโคนี่อาจติด skill อยู่หรือเปล่านะ ถ้าติด skill ก็ไม่เป็นไร 23 ล้านแล้วนะครับ ถ้าฆ่ากลุ่มนี้ไปหรือว่ากลุ่มข้างหน้าไปได้ก็น่าจะ27 ล้านนะ มาลองดูกันนะฮะ โอ้มี มาอีกไอ้บ้าไอ้นี่มา ไอ้เซลฟี่มาครับ เกือบนะ เกือบ ผมจะเอาให้ถึงที่สุดนะ มาลองดูกัน โอ้โห เซลฟี่ตายหมดเลยนะ ไม่น่าเชื่อครับ missile แรงจริงครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ มันฆ่าทีเดียวตายหมดเลยนะครับเนี่ย ไอ้บ้า แพ้แล้วครับ แพ้แล้ว ช่วงสุดท้ายครับ มันโกงมากๆครับ ก็มาเล่นหนุกๆกันแล้วกันนะ มีได้กบเขียว 7 ดาวด้วยนะ ผมก็ยังไม่เคยได้เลยนะครับ คะแนนผมได้อยู่ที่ประมาณ 24 ล้าน เกือบ 25 ล้าน นี่แหละครับ มาเล่นเอานี่นะ 1 ล้านเหรียญได้ไปแล้ว เดี๋ยวเอาเงินมาใช้เลยดีกว่านะครับ มีเงินไม่ได้ครับ มีเงินแล้วต้องใช้นะ ผมเอามาอัพแรกก่อนครับ ช่วงนี้มันจำเป็นนะ ก็เลยอัพไปก่อน หมดแล้ว ไม่พอแล้ว โอเคครับ คะแนนก็รู้กันไปแล้วฮะ ผมก็ไม่เล่นเอาผ่านนะ เล่นแบบเอาให้ถึงที่สุดนะครับ เมื่อกี้จังหวะ ผมน่าจะไป ใช้ไอเทมพัทในช่วงแรกนะครับ บอสหนูอะช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นก็ต้องใช้นะ เพราะไม่ใช้ ผมก็เกือบแพ้ไปแล้วช่วงนั้นนะ เพราะมันสเปซไกล โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พบเจอกันใหม่ครับ ในวิดีโอข้างหน้านะ เดี๋ยวจะมาทำอะไรก็คอยติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย